คุณอยู่คนเดียวหรือเปล่า ตอบ คนเดียวเหรอ เอ๊ะผมก็อยู่นอกคนเดียวนะ คนเดียวบอกว่า มีใครอยู่หรือเปล่า ฮัลโหล โอเค ไม่น่ามีทุกคน มาตอบเลยครับ ผมเข้าเกมมาแล้วมันก็อยู่หน้านี่เลย แล้วให้คลิกหรือเปล่า อ่ะ อุ้ย มีเสียงคลิกซะด้วย เกมนี้มีเนื้อหาภาพแสงวูบวาบ ไม่ถูกกับคนที่เป็นโรคไวต่อแสงนะครับ โอเค ตามนั้น มาแต่ก่อนจะไปเล่นเราก็เปิดคลิปก่อนแล้วกัน ก็สวัสดีทุกคนครับ ผมเคน Kenny Nice วันนี้เราอยู่กันในเกม Dreader คอนเซปต์ง่ายๆ เกมที่จะให้เราเล่นในเกมที่อยู่ในเกมอีกทีนึงงงไหม ก็แน่นอนว่าเป็นเกมสยองขวัญตามสไตล์ช่องเรา มาลองดูเลยดีกว่ามันเล่นยังไงนะ Process ครับ โอ้ Maze would you like to เหมือนกับให้เรายินยอมในการจะเล่นเกมเนี่ยเกมในเกมเกมในเกมนี่คือมันชื่อ Maze นะ แต่เกมจริงๆที่เราเล่นคือ Dreader งงไหม ไม่งงหรอกไป อนุญาตครับ โอ้ ภาพเหมือนคอมโบราณหน่อยนะ เป็นสีเขียวๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Maze อ้าวอ่านไม่ทัน <laughs> โอเคenter นะ อ่ะ แล้วหลักคือเกมนี้จะให้เรารับบทเป็นเมาส์ตัวหนึ่งที่จะต้องลากไปตามทางแบบนี้ ซึ่งถ้าเราชนมันก็จะ game over นะประมาณนั้นครับ มาลองดูเลยด่านแรก ก็ไม่ยากเท่าไหร่ อ่ะ เฮ้ย เหมือนกล้องจะซูมออกมานะ นี่คอมเราหรือเปล่า เฮ้ย อ๋อ นี่เห็นไหม พอเราเอาเมาส์ออกมาจากนอกจอมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ อุ้ย แล้วสังเกตเส้นมันขยับเลยเห็นป่ะ เฮ้ย เนี่ยทางขวาเห็นป่ะ เฮ้ย สมจริง สมจริง มาโอเคเล่นต่อนะ Enter ครับ โอเค อันนี้ต้องไปข้างบนใช่ไหม ได้ ไม่น่ายากเท่าไหร่ ชืบชืบโอ้จะ ไม่น่าพูดเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มาเมื่อกี้รีบไปหน่อยขอโทษเราไม่รู้ว่ามัน hitbox มันชนตรงประมาณไหนอะเอาเป็นว่าเราระวังแล้วกันนะ ชืบอุ้ยแต่เหมือนยิ่งเล่นไปกล้องมันจะยิ่งซูมออกมาเรื่อยๆนะ โอเคมา โอ้ อันนี้ข้างล่างเหรอ ได้ ชืบปึ๊บ ชืบโอ้ฮะ อ่ะผมนึกว่าตายไม่ใช่เหรอ อะไรอ่ะ อ๋อ เหมือนไอ้สัญลักษณ์ข้างๆสองอันมันเปลี่ยนป่ะ อ่ะต่อนะ ชืบตกใจหมดนึกว่าตายเมื่อกี้ คุณอยู่คนเดียวหรือเปล่า ตอบ คนเดียวเหรอ เอ๊ะผมก็อยู่นอกคนเดียวนะ คนเดียวบอกว่า มีใครอยู่หรือเปล่า ฮัลโหล โอเค ไม่น่ามีทุกคน มาตอบเลยครับไปซ้ายตอบว่าไม่อยู่คนเดียวกับไปขวาตอบว่าอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวครับ อยู่คนเดียวมาเลย yes ฮะ อ่ะกด เฮ้ย โอ้ ทำไมต้องถามย้ำล่ะ เอ๊ะมาต่อนะ อุ้ย โอ้อันนี้เริ่ม advance แฮะ มาเลยมาเลยมาเลย จะเอารอบเดียวผ่านอะทำได้หรือเปล่า ชืบ เหมือนว่าตรงปลายขอบเมาส์เราโดนเราจะไม่เป็นไรนะแต่ถ้าโดนตรงหัวน่าจะตายเลย ชืบ เฮ้ยไม่ยากนี่นะ เฮ้ย ผมเห็นมือทางขวาเมื่อกี้ทุกคนเห็นหรือเปล่า น่าจะเห็นกันนะผมมัวแต่โฟกัสอันนี้ แต่ไม่แน่นะโฟกัสมากๆนี่กลายเป็นว่าอาจจะโดนผีตุ้งแช่ใส่แล้วตายไปเลยอะไรเงี้ย เฮ้ยทำไมนี่ดูง่ายจัง ปึ๊บ ไปนี้ลงล่างชึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็จะ เฮ้ย ทางเปลี่ยนทุกคน เอาแล้วมาเลยครับได้ ชึบมือนี้อันนี้ก็แอบยากอยู่นะ ต้องมือนิ่งนิดนึงมา ชึบรอบเดียวผ่านนะครับ ไม่มีอะไรอยู่ข้างหลังคุณจริงๆนะ วัด ทำไมอ่ะใครอยู่หลังล่ะ มีเปล่าซ้ายขวา ไม่มีนะ ก็ไม่มีนี่นะ ใครอยู่ข้างหลังอ่ะเฮ้ยมันมีคำสั่ง turn around ทุกคนคำสั่งว่าให้หันหลังกลับไปดู อุ้ยแล้วมันเหมือนเชิญให้เราไป โอเคงั้นผมไปแล้วกันนะอ่ะลองดู turn around ดูซิว่า อาจจะเป็นการหันในเกมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะอ่ะ turn around ครับอุ้ยหันไป เลื่อนหรือเปล่าอย่า โอ้ ก็โอ้ เฮ้ยเมื่อกี้มันเขียนว่า ไม่มีอะไรอยู่ข้างหลังหรือเปล่า อ่านไม่ทันอ่ะ โอ้ยเอาแล้ว เฮ้ย โอ้โหช่องแบบ อย่างนี้ โอ้เดี๋ยวนะขออ่านจังหวะก่อน ปึ๊บชึบปึ๊บโอเคชึบปึ๊บ โอ้จะ แม่งเลยเอาใหม่ ชึบ ปึ๊บโอ๊ย <laughs> รีบไปหน่อย มาแต่เทคนิคได้เอาใหม่ จะอุ้ยเสียวชึบปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคไปโอเค เฮ้ย มีเสียงเคาะประตูจากข้างหลังในเกมทุกคนเอาแล้ว มาแล้วหรือเปล่า อย่าแล้วเพื่อน เฮ้ยอ๋อตกใจ เฮ้ย มีคำสั่ง unlock อ๋อต้องเปิดทางตรงนี้หรือเปล่า โอเคได้เจ้า <laughs> รีบไปหน่อยมา ชืบปึ๊บไม่ยากเท่าไหร่นะ ชืบกุญแจ unlock ชืบกดอุ้ยตก <laughs> เมื่อกี้กับมือลั่นอ๋อเปิดทางตรงนี้ให้ด้วยขอบคุณครับมา ชึบ เรียบร้อย ตรงกลางอุ้ย อ๋อมีทางปิดเปิดด้วยว่ะเอาเรื่องมานะ กูจะปั๊บปั๊บปั๊บเป็นไงโอเคครับอยู่โอเคครับ โอ้ยอันนี้เฮ้ยเดี๋ยวมีเสียงเปิดประตูจากข้างหลังเอาแล้วไม่มีสมาธิเล่นแล้วครับจังหวะนี้ อุ้ยเดี๋ยวนะอุ้ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย สะดุ้ง สะดุ้งเมาส์กับเธอดาวโอเคครับมาเลยมาจังหวะนี้ต้องเจอแล้วใครเปิดประตู อุ้ยเอ้ยมันกรอบรูปมันสั่นหันกลับมาโดนหรือเปล่า ไม่มี อ้าวแล้วเมื่อกี้ใครเปิดประตูวะ วัดเฟอร์รี่เรือเฟอร์รี่เหรอคืออะไร ไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่าค่อยๆไปดูนะอุ้ยเสียวเสียวเสียว ช่องมันเล็กอ่ะ คืออะไร อ๋อเป็นทางอย่างนี้โอ้ยเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวอ๋อเป็นเรืออย่างนี้โอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งโอ้ยเดี๋ยวอุ้ยเจ๋งเจ๋งอันนี้เจ๋งชอบชอบชอบ อุ้ยระบบนี้เจ๋งมากเลยโอเคเจ๋งครับไปต่อเฮ้ย โอ้ยเหมือนเริ่มมีทางเดินอะไรสักอย่างวางตรงทางเดินอะ ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ย อันนี้ดูไม่ยากนะแต่อาจจะมีเซอร์ไพรส์กลางทางละมั้ง เฮ้ย เอ้ย อะไรอะ เดี๋ยวก่อนมัน เหมือนถ่ายมาจากข้างหลังเราป่ะ จอมันสีคล้ายๆจอเราใช่แน่เลยว่ะ เฮ้ยมันมีใครมาแอบถ่ายหลังเราหันกลับไปดูได้ไหมเพื่อน โอ้โหไม่มีฟังก์ชันหันไปดูด้วยตายแล้ว ใครมาอยู่หลังเราอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว อะไรอะไรอะไรใจเย็นนะเฮ้ยเดี๋ยวมัน เฮ้ยมันกำลังเข้ามามันกำลังเข้ามาครับทุกคน มันกำลังเข้ามารีบไปรีบไปรีบไป proceed proceed ไปเลยครับ เหมือนมันกำลังขยับเข้ามาใกล้เราเรื่อยๆหรือเปล่าใช่ใช่หรือเปล่าวะ เฮ้ยมันขยับเข้ามานั้นนะ ดูดิ ใช่ใช่ทุกคนโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอะไรอะไรโอ้ยเดี๋ยวโอ้ใจเย็นนะเพื่อนนะโอ้ยเฮ้ยอะไรเดี๋ยวตายเหรอเดี๋ยวก่อนดิ ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยมันโอ้ยโอ้ยโอ้ยแย่แล้วครับแย่แล้วมันจะถึงคอเราแล้วเดี๋ยวก่อน ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นโอ้ยมันจะถึงคอเราแล้วมันจะถึงคอเราแล้วโอ้โอ้ โอ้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 เล็กมากโอ้เดี๋ยวโอ้ทางอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหถามจริงมันไม่ให้เราไปหรือเปล่าวะโอ้เดี๋ยวก่อน โอ้ยจะถึงคอเราแล้วโอ้โห โอ้ไม่ตายตายแน่ครับตายจังหวะนี้ตายแน่ๆผมตุยแน่ๆครับจังหวะนี้อย่าโอ้ไม่ครับไม่น่ารอดครับจังหวะนี้ ขอโทษนะเพื่อนเราไม่น่ารอดว่ะโอ้ยมันจะแดกคอผมแล้วอย่า อย่านะ อย่าจับคอตู้ อย่าจะ ไม่มีอะไรอยู่ข้างหลังคุณจริงๆ เอาปล่อยเหรอ หรือเปล่า หรือยังไง Enter เอาคือไม่ทำอะไรแล้วเหรอ โอ้โหหลอกให้หัวใจโอ้ยจ่อย หลอกให้ใจหายใจคว่ำโถเอ้ย ไม่แน่หรอกเนี่ย จังหวะที่เรากำลังโฟกัสนี่มันอาจจะแบบพุ่มเดียวก็ได้ทุกคนเคยเล่นเกมอันนี้ไหม เกมคล้ายๆอย่างนี้แหละคือให้เราลากเมาส์อย่างเงี้ยแล้วก็ คือเล่นไปสักพักนึงก็จะมีโผล่ใส่ผีโผล่ใส่อะไรวะ ผีโผล่ใส่จอ ไม่รู้ทุกคนเคยเห็นกันหรือเปล่าหันหลังก็ไปดูครับโดนแน่ๆจังหวะนี้ อ้าว เฮ้ยโอ้โห มาข้างหน้านี่เองว่าแล้วจังหวะหนังผีจะจัด <laughs> ไปต่อโอ้ยอันนี้ง่ายจัง คือเมื่อก่อนมันมีเกมเว็บเกมหนึ่งนี่แหละ เกมประมาณนี้ให้เราลากเมาส์แล้วก็ โอ๊ย พอเล่นไปสักพักหนึ่งก็ จะผีโผล่ใส่จอ โอ๊ย เฮ้ยทำไมโดนรัวๆเลยวะ อะไรวะเนี่ย มาไม่พูดแล้วขอโทษ เอออ๋อ อันนี้เมื่อกี้คือนี้ มา ชืบ ใจเย็นๆ ไม่ต้องพูด โอ้ย โอ้โห เกือบแล้วเมื่อกี้ ดีนะเบรกมือทัน มาเลย ชึบ โอเค วิ่งวิ่งวิ่ง ว่าแต่ตัวละครใน อันนี้คือเรากำลังไปไหนวะเนี่ย อุ้ย เดินช้าลงหรือเปล่า What เดี๋ยว เฮ้ย มันเดินมาหรือเปล่านะ What the heck ใครครับหน้า เฮ้ย Escape อ๋อ อ๋อ ให้เราหนีจากตัวนี้ โอเคได้ โอ้โห ไม่เห็นยากเลยครับ แกช้าไปกว่าเพื่อน เราเร็วกว่าแกเยอะ นี่เป็นไง โอ้โห ซิกแซกโจ๊กหนึ่งที นี่วนรอบหนึ่งทีเป็นไง โอ้โห ง่ายกว่าเพื่อน ง่ายง่าย ไม่เห็นยากเลยโถ่เอ้ยแค่นี้ เฮ้ย มา โอ้โหโอ้โห อันนี้มาไว อันนี้มาไว โอ้โจ ไม่โดนจับแล้วแต่หัวชนแทน โอเคมาได้ เฮ้ย มันทะลุเหรอ โอ้โห มันขี้โกงจัดเลยครับจังหวะนี้ เราในขณะที่เราต้องไปตามทางมันเดินทะลุซอยมาหาเราเลย เอาดิ จับดิ จับดิ อะไร โอ้ ไม่จับหรอก ถึงจะทะลุได้ก็ยังช้าอยู่ดีเพื่อนนะ มาอีกหรือเปล่าอุ้ย โอเค เหมือนเดิม มาเลยเพื่อน ตามเข้ามาเลย ตามฉันมาเลยเพื่อน โอเค โอ้ยจังหวะโอ้ย ตรงนี้เสียวเสียวเสียว โอ้ย โอ้ยจะปุ๊บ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  ไม่ได้แอมครับ โอ้ มา QF เออ QF คืออะไรวะ ข้ามมาหรือเปล่า Q เออ โอ้ย เอ้า จอระเบิดเฉยอะไรวะน่ะ วัด อะไรครับ อ๋อ โอ้ย อ้าว มันคือยังไง โอ้ย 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 อ้าว คือตายอยู่ดีหรือเปล่า เอ๊ะ อะไรวะเนี่ย เอ๊ะ หรือว่า อย่าบอกนะว่าเรากลายเป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย นั่นไง ตัวว่าแล้วใช่แน่เลย เอ้า สุดท้ายเราก็โดนครอบไอ้นั่นอยู่ดีป่ะ ที่หัวน่ะ โอ้ ใช่หรือเปล่า อย่าบอกว่าจบแค่นี้ นะ เฮ้ย เหมือนจะยังมีต่อหรือเปล่า มาเลยครับ มีอะไรอีก อ้าว <laughs> มีขึ้นคำว่า the end แล้วยังไงเนี่ย จบเลยหรือเปล่า หรือว่าให้ตัวออกเกมได้เลย มันบอกกำลัง processing อ่ะ ผมควรออกไหม โอเค เอาเป็นว่าช่างมันแล้วกัน ปิดคลิปตรงนี้ก็ได้ <laughs> ก็โอเคครับทุกคนจบแล้วสำหรับ Dreader นะ ก็เกมสั้นๆนะ มันจริงๆ มันเป็นเกมเว็บด้วยนะเนี่ย ผมเล่นอยู่บนเว็บนะ ไม่ได้โหลดมาลงคอมแต่อย่างใด ก็โดยรวมเกมก็ทำบรรยากาศโอเคอยู่นะ แต่ว่าเนื้อเรื่องมันคิดว่าสั้นไปหน่อยเนาะ คลิปกี่นาทีไม่ได้ไปถึง10นาทีหรือเปล่า ก็เป็นว่าเป็นเกมเล็กๆ เล่นชิวๆแล้วกันไม่ต้องเครียดมาก ก็ถ้าดูจบแล้วชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมและ Dreader ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย